ในวันนี้เป็นวันปฏิบัติธรรมของพวกเราเป็นวันโกนวันนี้เป็นวันปงผมวันที่หนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยห้าสิบพวกเรานิสิตนักศึกษามหิดลนักศึกษาแพทย์และก็พร้อมนวกกะและกัพระเก่าในวัดของเราก็ได้ร่วมกัน มาปฏิบัติไหวพระยอ่อจากนั้นก็จะได้ฟังสัมโมนิกถาบางวันก็เปิดเทปครูบาอาจารย์ให้พวกเราได้ศึกษาได้ฟังแต่วันนี้ผมจะขอกล่าวเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายการเข้ามาศึกษาถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้มีแนวความคิดในแง่มุม หลากหลายพวกเราก็จะเป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้ในวินัยด้วยในศีลหรือในกฎระเบียบหรือหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังเพราะนั้นบางครั้งบางวันต้องตอนเช้าตอนเย็นตั้งตอนเช้าก่อนฉันจังหันผมก็พยายามแนะแนวหรือว่าแนวความคิดต่าง มาให้หมู่พวกเพื่อนได้ฟังได้ศึกษาตกตอนเย็นผมก็ได้นำประสบการณ์ตืดแนวภาคปฏิบัติมาแนะนำสั่งสอนหมู่พวกเพื่อนอีกต่อนหนึ่งอย่างที่ผ่าน,านมาพวกเราเข้ามาศึกษาหลายวันตั้งแต่วันที่สิบและก,ก่อนหน้านั้นเราเป็นนาคเราก็มาบวชเมื่อวันที่สิบ มีนานะวันนี้เขาเป็นวันที่หนึ่งแล้วเนะี่ยเป็นที่หนึ่งเมษาสรุปแล้วก็กยี่สิบวันนะที่เรามาบวชนะเพราะนั้นให้พวกหมู่พวกเพื่อนทุกองน,นะพาลูกพหลานทุกองให้ตั้งอ,อกตั้งใจภาวนาตั้งอ,อกตั้งใจปฏิบัติอย่างที่พระที่บวทในพรรษาที่อ่านให้ฟังมื่อเช้านะี่อันนี้ก็เป็นแนวความคิด สำหรับผู้ที่เข้ามาบวชแล้วก็ตั้งอกตั้งใจะแเมื่อพวกเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติความสัมผัสทางด้านจิตใจหรือว่าธรรมะที่พวกเราประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นธรรมะปัจจิตตังพวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเองถ้าว่าพวกเราไม่ปฏิบัติจริงจังพวกเราก็จะไม่เจอไม่พบไม่เห็นเนี่ความสงบ แต่ถ้าว่าพวกเราปฏิบัติจริงจังเอาจริงเอาจังพวกเราก็จะประสบความสงบพร่มเย็นทางด้านจิตใจอย่างที่ทิศที่ท่านมาบวชในพรรษานั้นลาสิกขาออกไปก็ได้เขียนเ,เขาก็ได้เขียนข้อความให้พวกเราได้ฟังอย่างเมื่อเช้าเนี่ยฟังๆผมฟัง,ฟง,ฟงดูแล้วก็เป็นเขาพูดออกมาจากใจจริงของเขา เรื่องจริงของเขาออกมาจากใจของเขาเพนั้นวิธีการทําจิตให้สงบกับลักษณะอย่างที่เขาเป็นนี่แหละเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะบวช้ามาคราวนี้อย่าให้พลาดโอกาสพยายามภาวนาให้สม่ําเสมอการภาวนาก็อย่างที่ผมได้บอกกล่าวให้หมู่พเพื่อนได้ทราบกรรมาฐานหลักก็คืออนาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เลยคือกรรมฐานหลักที่จะทำจิตให้สงบกรรมฐานลองลงไปกระสุดแท้แต่เทคนิคในการที่จะทำจิตให้สงบได้อย่างที่ผมได้เรียนให้พวกเราท่านทั้งหลายทราบเรานับหนึ่งหายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองหายใจเข้าสามหายใจออกสี่อย่างเนี้ยคือพิธีหนึ่งจากนั้นบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไม่ให้มีช่องว่าง พิจิตใจของเราจะมีความรู้สึกเล็ดลอดออกไปให้มีความรู้สึกถี่ยิบในความรู้สึกของเราอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งหรือเราจะบริกรรมหายใจเข้าพุทโธหายใจออกธรมโมหายใจเข้าพุทโธหายใจออกธรมโมอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะบริกรรมอย่างองค์หลวงปู่ล่าสอนลูกศิษย์หรือสอนผมน่ง สมัยผมเป็นเนนหลวงปู่ท่านก็บ,บอกให้บริกรรมว่าหายใจเข้าเกิดหายใจออกดับคือเกิดตายเกิดตายเกิดตายเกิดดับเกิดดับเกิดดับให้เห็นอนิีจังไปด้วยอันนี้ก็ได้ไสรุปแล้วคือวิธีการที่จะทําจิตให้สงบมีหลายวิธีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวิธีการสมถะเครื่องยึดเหนี่ยวทาง ใจที่กําเป็นเครื่องกําหนดของใจที่จะทําให้จิตให้สงบหนึ่งคือกรรมฐานอรุสติสิบพุทธานุสติธรรมานุสติสังคาศีลายจาคาเทวตาอ, <Okay. S 1> อันนี้ก็คือวิธีทําจิตให้สงบแต่ถึงยังไงก็ตามนะจะบริขารใด กรรมฐานใดก็าตามแต่ก็อยากจะให้หมู่พวกเพื่อนตั้งใจแล้วก็ทำให้สม่าเสมอทำให้ต่อเนื่องอย่าให้ขาดตกบกพร่องอันนี้สำคัญต่อเนื่องเนี่ยสำคัญแล้วเราจะยึดอันไหนกรรมฐานไหนพยายามให้อยู่กับกรรมฐานนั้นอย่าไปเปลี่ยนกรรมฐานบ่อยหมู่เพื่อนว่ากรรมฐานนี้ดีกวเปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยนอันหนึ่งวันหนึ่งเปลี่ยนอันหนึ่งอันนั้น ไม่ดีเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ย้ายบ่อยย้ายทุกวันต้นไม้จะ,จะเจริญเติบโตได้ยากเพราะมันกระทบกระเทือนลากข้อมันอยู่ตลอดอันนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าว่าเราภาวนากำหนดกำหนดลมหายใจแล้วใครว่าอย่างไงเขาทำไปด้วยกับเขาก็ทําให้กรรมาฐานของเราล้วนเลยนะไม่ปักไม่แน่นแต่บางคนบางท่าน ก็บอกว่าเวลากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเาเวลาเดินจงกรมละ่ะกําหนดลมใช่ไหมหลวงพอ่อไม่ใช่กําหนดที่ก้าวเดินนะ,ะกาหนดที่กนะ้าวที่ก้าวขาเดินไม่ต้องกําหนดลมนะถ้ากําหนดลมมันจะสับสนกันปล่อยลมเพรางั้นนะในขณะที่เดินจงกรมให้อยู่กับก้าวเดินนะแต่ถ้าเรานั่งนะมันไม่ได้เดินเราก็กําหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโท แต่บางครั้งลมหมดเราจะทํำยังไงหลวงพ่อถ้าลมหมดในขณะที่เราเราบริกรรมก็เอาจิตเข้ามายึดมาดูตัวผู้รู้ตัวผู้รู้รู้เนี่ยตัวไหนรู้ว่าลมหมดความรู้สึกไหนว่าลมหายไปลมหมดเอาสติจับเข้าไปจับอยู่จุดนั้นเอาไปจับอยู่ที่ ที่ว่ามันหมดนะที่ลมหมดนะเอาสติเข้าไปจับจุดนั้นในเมื่อจับจุดนั้นแล้วนี่นั่นแหละจิตของเราจะดิ่งเข้าสู่ความสงบลึกลงไปอีกอันนี้กขมอยาไปคาดนะไม่ต้องคาดเพียงแต่ว่าเมื่อจิตเมื่อรู้ว่าลมหมดอย่าไปตื่นตนกตกใจให้เอาสติเข้ามาดูที่ตัวผู้รู้นะจับอยู่ตรงนั้นรู้อยู่ตรงนั้นเท่านั้น นี่แหละความสงบเยือกเย็นก็จะเข้ามาหาพวกเราอีกนะเราไม่ต้องตกใจเพราะว่ากรรมฐานนี่บางคนพอนั่งภาวนาจิตเข้าสู่ความสงบลมหมดกลัวตายนะกระเสือกกระสนขึ้นมาจับลมมาอีกก็เลยทำให้ใจของเราหยาบขึ้นมาอีกก็เลยไม่ไปถึงไหนว่างั้นเถอะเดี๋ยวพอจิตสงบ่็กลับมาอีกเพราะกลัวตายนะเพราะนั้น ถ้าท่านผู้ใดข้อตามาภาวนาและจิตใจสงบนิ่งลมหายใจหมดเอาสติมาจาับูตัวผู้ววรู้นั่นนะใครรู้ว่าลมหมดเอาสติจ่ออยู่ที่นั่นนะกำหนดอยู่ตรงนั้นนะนี่แหละว,วิธีการปฏิบัติมีหลายวิธนะีสรุปแล้วก็คือสมถะคือพยายามทำจิตให้สงบนะส่วนวิปัสสนาทีนี้ วิปัสนาวิปัจชน,นึกนอันเดียวกันแต่วิปัจนาเนี่รู้แจ้งเห็นจริงก่อนที่จะรู้แจ้งเห็นจริงก็ต้องนึกคิดซะก่อนพยายามบังคับให้ใจนึกคิดให้ใจปรุงแต่งว่าร่างกายของเรามีอะไรบ้างคือให้ดูของอยากซะก่อนถ้าเราไปกําหนดตดูใจอย่างนี้กำหนดตัวผู้รู้อย่างนี้โดยมากมันจะมองไม่ค่อยเห็น พราะนั้นให,ให้พวกเรากำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วจากนั้นก็พิจารณาร่างกายนะเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งจิตสงบพอสมควรแล้วให้พิจารณาร่างกายร่างกายกคืออะไรอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี่นนะกระโหลกศีรษะพิจารณาผมก็ได้ที่พระอุปชาสอนเมืนะ่เอเช้าผมมันเกิดขึ้นบนศีรษะ องอกคือทีละเส้นละเส้นตามขุมขนถ้าว่าเราไม่สะไม่ล้างปล่อยปะละเลยแล้วผมน่าจะสวยงามไหมพโอปปชาสอนเมื่อเช้าสวนผมก็ไม่งามผมก็ไม่งามขนก็ไม่งามเล็บก็ไม่งามฟันก็ไม่งามหนังก็ไม่งามให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมาถามใจตัวผู้รู้นั่นแหละถ้าเราปฏิเสธผู้รู้ก็จะต้องบอกว่าใช่ร่างกายเนี่ยมีแต่หนังหุ้มแล้วก็โครงสร้างอยู่ข้างในคือกระดูกวัสดุวัตถ,ถุสินค้าทั้งในใจของเราแขวนพลุงพลังอยู่นั่นก็คือตับลำไส้ปอดหัวใจเต็มไปหมดอยู่ในท้องของเรา หรือเราปฏิเสธว่าไม่มีถ้าว่าปฏิเสธไม่มีแสดงว่าเราไม่ใช่นักปฏิบัติไม่กล้าเผชิญแต่ตามไม่จริงเราดูในร่างกายของเรามีอะไรบ้างเราจะเห็นได้ชัดเจนในความรู้สึกของเราเพราะเรามีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบในร่างกายของเรามีอะไรร่างกายของเราก็คือ,อมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะ จากนั้นเป็นของเที่ยงและไม่เที่ยงสิ่งเหล่านันะ้นไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นควรจะยึดว่ามาเป็นตัวตนของเราไหมไม่ควรจะยึดไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นควรจะปล่อยวางหรือรู้เท่ารู้ทันในการเป็นอยู่ของตนเองในกรรมฐานที่เราพิจารณาร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเราสรุปแล้วก็คือให้พิจารณาถึงใจ การประพฤติปฏิบัติอันใดก็ตามะถ้าว่าไม่เข้าถึงใจนะไม่เข้าถึงใจไม่เข้าถึงตัวผู้รู้นะแปลว่ามันยังเข้าไม่ถึงจุดต้นตอของของต้นเหตุนะนะแต่ถ้าเข้าไปถึงตัวผู้รู้เขาคือเท่าเข้าไปถึงใจแล้วนะั่นแหะถึงต้นเหตุต้นเหตุของเรื่องทั้งหลายทั้งปวง มันออกมาจากใจทั้งหมดไยนั้นพวกเราทุกๆท,ท่านนะ,ะก่อนที่จะจับใจจุดนั้นได้คือสมาธิก่อนอพยายามทำจิตให้สงบกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมทำจิตให้นิ่งให้มีสติกับลมหายใจเข้าออกเมื่อสติของเราดีแล้วนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาพิจารณาร่างกายพิจารณาร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้า ในรูปล่างกลางตัวใต้ผิวหนังก็เป็นยังไงในไส้ในท้องของเรามีอะไรอยู่ในนั้นอ่ามันเต็มพลุงพลังไปหมดสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นของเราใช่ไหมถ้าเป็นของเราจะไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายนะถ้ามันเก็บมันตายอยู่ไม่ใช่ของเราใช่ไหมทีนี้คำถามนั้นจะถามตนเองอยู่ตลอดนะ ตัวเองก็จะต้องตอบตามความเป็นจริงมันเกิดยังไงร่างกายสังขารเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไผ่ใช่ไหมมันก็จะรับรู้อรู้แจ้งรู้จริงที่พวกเรากำหนดนะถ้าเรารู้อยู่ตลอดไปล่ำเวลาไม่ให้เบื่อหน่ายคลายมันจะอยู่ได้หรออมันต้องรู้เห็นตามคนเป็นจริงแล้วมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางที่ใจความบริสุทธิ์จุดพ้นก็จะอยู่ที่ใจกิเลสอยู่ที่ใจมรรคผลนิพพานอยู่ที่ใจความโง่อยู่ที่ใจความฉลาดอยู่ที่ใจเหมือนกับไฟอยู่ในที่มืดอย่างนั้นมันจะมืดมานานขนาดไหนแต่พอเราจุดไฟขึ้นมาแสงสว่างนั้นก็หายไปอันนี้ก็เหมือนกันความโง่ตัววิชาอยู่ที่ใจของเรา เราใช้ธรรมะทาคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาจุดประกายขึ้นความมืดอยู่ที่ใจของเราความงโง่อยู่ที่ใจของเราก็หายออกไปใจของเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเป็นอนันตการเพราะ,ะนั้นพวกเราทกุกทุกท่านนะที่เข้ามาศึกษาธรรมะภาคปฏิบัติกับหลวงพ่อหนะลวงพ่อเน้นหนักเรื่องศีลนะการเป็นอยู่เรื่องศีล ให้สำรวมระวังเรื่องศินนะอย่าให้ขาดตกบกพ่องส่วนเรื่องสมาธิก็กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นหลักหรือเราจะพิดกรรมฐานไหนแต่ตามจริงจะพิดกรรมฐานไหนที่มันแปลกนะก็ควรจะมาถามหลวงพ่อก่อนเพราะหลวงพ่อเป็นผู้แนะนำสั่งสอนอยากจะให้พวกเราปฏิบัติอย่างนี้แต่พวกเราขอบทปฏิบัติอย่างนั้นได้ไหมหลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อเป็นผู้ แนะนำอีกครั้งหนึ่งพราพวกเรามาศึกษาจากหลวงพอ่อไม่ใช่ว่ามาศึกษาจากหลวงพ่อแล้วไปนำความคิดแล้วไปน,นําความเรื่องโยคงโยคะอะไรใต่ออะไรเข้ามาศึกษาแล้วจากนั้นเรามาบอกปฏิเสธมาบอกว่ามาบวชวัดหลวหลงพอ่อจิตใจไม่สงบจิตใจวุ่นวายอย่างนี้ก็เพราะว่าบางคนอาจจะไปน,นำเอาสิ่ง ที่หลวงพ่อไม่แนะนํานํามาประพฤติธปฏิบัติอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อหลวงพ่อแนะนําให้ปฏิบัติอย่างไรถึงพวกเราจะพอใจหรือไม่พอใจเราก็ต้องปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อพูดไปก่อนเพราะมันก็ไม่เสียเวลาเพียงเดือนก,อกว่าหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อแนะนํอไม่เป็นอย่างอื่นหลวงพ่อแนะนํามั่นใจ ว่าการแนะนําของหลวงพ่อเนี่ยไม่ผิดนะแต่ว่าอดอาหารหน้านี้รู้สึก,กว่าเพลียหน่อยนะอดเพลียแต่ว่าถึงยังไงยังไงก็อยากจะให้หมู่พเพื่อนทดลองดูํามันไม่ไหวจริงๆก,ก็บอกพระเก่านะจัดน้ำลงน้าพร้อนได้แต่ว่าเรื่องอาหารทดลองดูการทดลองก็คือเพื่อไม่ให้เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ถ้ามาอยู่วัดป่านาคําน้อยหลวงพ่อยังพูดกับพวกพระในพันษาถ้ามาอยู่วัดป่านาคําน้อยแล้วไม่อดอาหารนะแปลว่าไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านสนามนาคําน้อยอสนามนาคําน้อยต้องอดอาหารเพื่อเป็นการทดสอบเ<ม>พื่อเป็นการทดลองเพื่อเป็นการอดทดลองความอดทนของเราเมื่อเราเป็นพระเราทดลองอด เมื่อเป็นครวาตญาติโยมมีธุระการงานเราอดมือ้ออิ่มมือ้ออดมื้อหนึ่งผ่านไปผิดเวลาเวลาบ้างเราก็ใจของเราก็ไม่ลุกเป็นไฟเพราะเราเเคยฝึกมาเราเคยอดมาแล้วแต่ถ้าว่าเราไม่เคยอดมาเลยถ้าเราขาดอาหารเพียงมื้อเดียวเนี่ยอารมณ์บูดเสียผดเผลอเสียการเสียงานเสียหมู่เสียเพื่อนอีกต่างหาก เพราะว่าความหิวเข้ามาบีบคั้นเราก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจปล่อยออกทางกายทางวาจาของเราทําให้หมู่พกเพื่อนเ,อเสียหายวงการเสียหายได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนาให้พระใหม่ทดลองอดอาหารดูถ้ามันหิวก็มาฉันทาไม่หิวก็ทดลองนะภาวนาด้วยนะอดด้วยภาวนาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอดอาหารเอามีแต่ไปคุยกันไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ระงับความรู้สึกถ้าว่าเราอดอาหารแล้วลระงับความรู้สึกนะมันจะไม่หิวนะอยู่ได้สบายนะแต่ถ้าว่าเราอดอาหารแล้วไปน,นั่งคุยเขายิ่งปล่อยอารมณ์มากเรื่องสพเพระยิ่งเข้ามามากอีกสับสนวุ่นวายเข้ามามากอีกเผลอเผลนสติขาดออก พอได้ศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอย่างนี้จึงมาถ่ายทอดให้แก่พาลูกพาหลานและหมู่พวกเพื่อนทุกองให้้งอกตั้งใจประพิปพิบัติในะถทางว่าปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อพูดผมพูดเนี่ยความสงบพรมเย็นเป็นถูกทางท่านคิตใจสมธิธรรมก็จะเกิดอย,อยู่ในจิตในใจของพวกเราไม่เหลือวิสัยนะถ้าพวกเราปฏิบัติในะนะวันนี้ผมขอพูดเพียงเท่านี้ก่อนแล้ว ก็คงจะไม่พูดมากวันนี้รู้สึกว่าอ่อนเพลียเหนื่อยนะจากนั้นขอคงไม่มีผมไม่นั่งสมาธิแล้วนะวันนี้นะขอพอผมพูดจบแล้วก็กราบพระประธานแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนนะช่วยดูผ้าใหม่พกหมวกพกเพื่อนะช่วยกันดูนะขาดเรือขาดตุกอะไรหมูกพกเพื่อนผ้าใหม่พออูมาหลายวันนะ่รู้เรื่องต่างๆหมดแล้ว ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจาังนะพระใหม่นะอย่าไห้ขาดตัวปกพ้องอย่างที่ผมแนะนำนั่นนะ